กำลังมองหาที่ถ่ายรูปกันอยู่หรือเปล่า วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านโป่งนะ จะพามาดูสตรีทอาร์ตของที่นี่ ตัวนี้จะเป็นโรงหนังเก่านะ มีชื่อว่าเฉลิมทองคำ ณ จุดนี้ก็จะมีหลากหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปกันนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการถ่ายรูปสตรีทอาร์ตแนะนำที่นี่เลยนะ ที่นี่จะอยู่ใจกลางตลาดบ้านโป่งนะ สามารถเดินได้ทั่วถึง จะมารถยนต์ส่วนตัว รถไฟ หรือรถสาธารณะ ก็มาจุดนี้ได้ง่าย ในส่วนตรอกเล็กๆนี้ ก็จะมีรูปให้ได้ถ่ายกันเยอะนะ ภาพส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวา ก็ด้านหลังของตัวอาคาร ด้านหน้าจะไม่มีนะ แต่ยังไงก็ให้เดินมาด้านข้างหรือเดินมาด้านหลัง ช่วงเวลาที่แนะนำให้มาตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็น จะเป็นตอนเที่ยงแดดจะร้อนหน่อย ก็จะร้อนทั่ว แต่ถ้าเช้าก็แดดอ่อนๆก็ยังไม่ร้อนสักเท่าไหร่ หรือไม่ก็เป็นตอนเย็นไปเลยนะ จะได้ถ่ายรูปได้สะดวกสำหรับปักหมุดก็ปักหมุดมาตรงตลาดบ้านโป่งเลยก็ได้นะ อยู่ใกล้กับริมน้ำสถานีรถไฟ หรือท่ารถตู้ในส่วนของสตรีทอาร์ตบ้านโป่งก็จะมีจุดอื่นๆอีกนะ แต่จุดนี้จะเป็นจุดใหญ่ที่มีหลากหลายมุมให้ได้ถ่าย อีกหนึ่งสถานที่สำหรับสายสตรีทอาร์ตไม่ควรพลาดนะ สตรีทอาร์ตบ้านโป่ง ราชบุรี ในส่วนฝั่งถนนตรงข้ามก็จะมีร้านกาแฟแนวสตรีทอาร์ตเหมือนกันนะ ถ้ามีเวลาว่างก็ สามารถไปนั่งรับประทานกันได้นะ สตรีทอาร์ตตัวนี้จะสร้างมานานแล้วนะ ภาพบางภาพก็จะ ดู จืดจางเก่าไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็ยังคงความเป็นวินเทจอยู่ เดี๋ยวจะพาวนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะจะพาไปดูอีกฝั่ง สำหรับท่านใดที่ เข้ามารับชมฝากกดติดตาม ช่องไว้ให้ด้วยนะฮะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นกำลังใจ ในการสรรหาคลิปดีๆ สถานที่ดีๆ มาแนะนำ ให้ทุกท่านได้รับชม เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับมาทางเดิมที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เพื่อให้ดูรายละเอียด ของภาพต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ตอนที่มานี่จะเป็นช่วงเวลา 10 โมงนะ แดดก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ กำลังดี สิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำกันตลอดนะ คือการเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีนะ ไม่ควรที่จะ ทำอะไรที่เกินเลย หรือ ก่อให้เกิดความเสียหายกับสถานที่นั้นๆนะ อะไรที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือ คิดว่าถ้าทำแล้วจะมีผู้อื่นทำตามก่อให้เกิดความเสียหาย กับสถานที่นั้นๆก็ ขอให้งดหรือละเว้นไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ให้สถานที่นั้น ได้ ให้คนอื่นได้มาใช้ต่อได้ หรือได้เผยแพร่ ในสภาพเดิม ให้คงอยู่ต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับ